เทพาอารักษ์มเหสักหลักบ้านหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีที่ได้ มาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินในคราวครั้งนี้ก็ขอได้เป็นสักขีพยานดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองอำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน นึกคิดปรารถนาสิ่งใดประการใดก็ขอให้ประสบผล สำเร็จดังมโนหมายทุกประการเทอญ อารับพร นิมนต์พระสงฆ์เราท่านเทศวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุ ติลโสยถา ติโย ทิวัชันตุสัพพะโล วินาสตุมาเตภวัต ตลายโยสุขีนิคายุโก อภิวาทนาสีริสนิจังบุต ปจายโน จัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังกาเลตทันติสปัญ วัตัญโย สมันตลากาเลนะทินังอริเย เตสุตาติสุเวปัสสนมนาทัสสวิปุลา อิทากินาเยตาทานุโม ติวยาวัจังกโรติวานาเต เอปิปุญญาสภากิโน ทัสสมา
ของดีนี้ด้วยนะของที่ระลึกของ มงคลนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลับนะครับ ลูกสายบุญนะครับหลังจากทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเสร็จก็จะมอบให้กับทุกท่านลูกสายบุญท่านอยู่เกรียงไกร ของพ่อคนดีเรา ฮะ